มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดรับสมัครนักเรียนม.1 และม.4 ผ่านระบบออนไลน์ค่ะ วันที่ 11 เมษายน 63 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐ.นะคะ ได้วางแผนเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่ 1 ของปีการศึกษา 2563 หลังจากครม.มีมติเลื่อนวันเปิดเทอมออกไปจากวันที่ 16 พฤษภาคม นายอำนาจ วิชยานุวัฒน์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดเผยว่าสำหรับระยะเวลาเปิดภาคเรียนที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 และภาคเรียนที่ 2 เปิดเรียนวันที่ 1 ธันวาคม ถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 ฉะนั้นปีการศึกษา 2563 จะไม่มีการปิดเทอมนะคะ แต่หากโรงเรียนใดอยากให้นักเรียนหยุดพักสามารถบริหารจัดการ จัดวันสอนชดเชยในวันหยุดได้เช่นกันค่ะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะคะ เนื่องจากสพฐ.เป็นหน่วยงานที่มีนักเรียนเกือบ 7 ล้านคน และครูกว่า 500,000 คนค่ะ มีโรงเรียนมากกว่า 30,000 แห่ง จึงต้องเตรียมวางแผน เตรียมความพร้อมให้ครบถ้วนนะคะ โดยการรับสมัครนักเรียนชั้นม.1 แล้วก็ม.4 เบื้องต้นนะคะกำหนดให้โรงเรียนเปิดรับสมัครผ่านทางออนไลน์ ในวันที่ 3-12 พฤษภาคมนี้ค่ะ โดยโรงเรียนที่เปิดรับสมัครมี 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มโรงเรียนที่รับนักเรียน ได้ตามแผนการรับนะคะ และกลุ่มโรงเรียนที่มีนักเรียนสมัครเกิน กว่าจำนวนแผนการรับที่มีกว่า 190 แห่งค่ะ ส่วนการสอบนะคะ ยังไม่ได้ข้อสรุปเบื้องต้น จะมีการจัดสอบที่โรงเรียนโดยจัดห้องสอบยึดตามมาตรการเว้นระยะห่าง ครั้งละ 30 คน ซึ่งจะมีการสรุปกันอีกครั้ง โดยการสอบจะต้องสอบพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ นอกจากนี้นะคะ สพฐ.ได้เตรียมพร้อม การสอนออนไลน์โดยประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว พร้อมขอความร่วมมือผู้ปกครอง เปลี่ยนบทบาทเป็นครู เปลี่ยนบ้านเป็นห้องเรียน แล้วก็ใช้เทคโนโลยีมาใช้จัดกระบวนการเรียนรู้ให้บุตรหลานด้วยค่ะ จากการเลื่อนเปิดภาคเรียนซึ่งจะทำให้ภาคเรียนสุดท้ายไปสิ้นสุดที่เดือนเมษายน และซึ่งอาจกระทบกับนักเรียนชั้นม.6 ที่จะต้องสอบคัดเลือกกลางบุคคลเข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษา หรือว่า TCAS ปีการศึกษา 2564 ซึ่งเรื่องนี้นะคะ นายสุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ในฐานะประธานที่ประชุมอธิบดีแห่งประเทศไทย หรือว่าทปอ.บอกนะคะว่าอาจต้องขยับหรือว่าปรับระบบคัดเลือกใหม่ โดยจะมีการหารือเพื่อให้ได้ข้อสรุปอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ